One, two, three, come on!
สำหรับฟังก์ชันตรีโกณมิตินั้น จะมีหาพื้นฐานก็คือ sin cos tan ฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆก็หมายถึง ฟังก์ชันที่เป็นส่วนกลับของ sin cos tan ก็คือ cosec sec cot นั่นเอง ในหลักการก็ยังเหมือนเดิมครับ มีสองหลักการคือ หนึ่ง ตก quadrant ไหนเพื่อจะรู้ประจุของ cos sin สอง ตัวส่วนคืออะไรเพื่อจะได้นับนิ้วหาองศาเพื่อจะได้ทราบค่าของ sin cos และ tan พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ต่อไปข้อหนึ่งครับ เริ่มเลยครับ แบบที่หนึ่งตกแกนนะครับ ตกแกน x ตกแกน x คือแนวนอน ไม่ซ้ายก็ขวา ฉะนั้นคี่ตกซ้ายคู่ตกขวาง่ายๆเลย ลบห้าพายคี่นะครับ ดูที่เลขห้านะครับ ห้า คี่ตกซ้าย ดังนั้นตกซ้าย x ของเราก่อนครับ x เป็นลบหนึ่ง y ศูนย์ sin มีค่าเป็น sin คือค่าของ y นะ เป็นศูนย์นะครับ และ cos คือค่าของ x นะ เป็นลบหนึ่งนะครับ tan มีค่าเท่ากับ sin ส่วนด้วย cos ศูนย์ส่วนด้วยลบหนึ่งได้มีค่าเท่ากับศูนย์ cosec คือส่วนกลับของ sin ก็จะกลายได้เท่ากับหนึ่งหารด้วย sin sin เป็นเท่าไหร่ครับ ทางซ้ายศูนย์ตัวส่วนเป็นศูนย์หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ทีนี้วิธีการเขียนง่ายๆก็คือเขียนเป็น infinity นะครับ แบบนี้ ขอเขียนตรงนี้นะครับ อธิบายนิดหนึ่งคือ หาค่าไม่ได้นะ หรืออะไรครับ ไม่มีนิยาม นั่นเองนะครับ ขอเขียนย่อๆว่า infinity นะครับ ต่อไป sec คือส่วนกลับของ cos หนึ่งส่วนด้วย cos cos คือลบหนึ่ง หนึ่งหารด้วยลบหนึ่งมีค่าเป็นลบหนึ่ง cot คือส่วนกลับของ tan tan มีค่าเท่าไหร่ครับ tan เป็นศูนย์ หนึ่งส่วนด้วยศูนย์จึงเท่ากับ infinity ครับ หาค่าไม่ได้ ข้อต่อไปครับ ต่อไปข้อสองครับ เหมือนเดิม แปด เป็นคู่ คี่ซ้ายคู่ ขวา ฉะนั้น ตกขวา มันคือเลขคู่ครับ ขออภัยไม่ใช่คี่นะฮะ คู่ ดังนั้น x ทางขวาเป็นหนึ่ง y หยุด y อยู่บนแกน x ใช่ไหม y เป็นศูนย์ sin มีค่าเป็นศูนย์ cos หนึ่ง tan ศูนย์หารด้วยหนึ่ง sin ส่วน cos นะศูนย์ส่วนหนึ่งได้ศูนย์นะครับต่อไป cosec ส่วนกลับของ sin หนึ่งหารด้วย sin คือศูนย์ หนึ่งส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้นี่จะเป็นข้อข้อจำกัดของ cosec นะครับต้องดูว่าเวลาตกแกน x หรือแกน y มันจะหาค่าไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตกแกน x นะครับ cosec จะหาค่าไม่ได้เพราะตัวส่วนเป็นศูนย์คือ sin เป็นศูนย์นั่นเองต่อไป sec ครับส่วนกลับของ cos หนึ่งหารด้วย cos cos เป็นหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งครับ cot ส่วนกลับของ tan หนึ่งส่วน tan tan คือศูนย์ตัวส่วนเป็นศูนย์หาค่าไม่ได้นี่ก็จะเป็นข้อจำกัดของ cosec และ tan ครับดูดีๆนะฮะนี่ครับกรณีไหนกรณีที่อยู่บนแกน x cosec กับ tan หาค่าไม่ได้นะครับอ่าต่อไปครับข้อสามข้อสามจะเป็นแบบที่สองตกแกน y นะครับไม่บนก็ล่างเพราะแนวตั้งเนาะแนวตั้งไม่บนก็ล่างนะครับฉะนั้นก็มาดูในรูปแบบนี้คุณจะยกกรณีที่มันเกินรอบไปเลยครับเกินหนึ่งรอบไปเลยฉะนั้นยี่สิบเก้าพายส่วนสองทำให้เป็นจำนวนคละนะครับอ่าเป็นคู่พายเนาะคู่พายบวกปลายแอลฟาคือปลายเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือไม่เกินหนึ่งรอบปลายของมันไม่เกินรอบแน่นอนสองคูณจำนวนใดที่เป็นเลขคู่ครับและใกล้ยี่สิบเก้า สองคูณสิบสี่เป็นยี่สิบแปดครับคูณได้ปุ๊บก็เติมพายครับสิบแปดเออยี่สิบแปด สองคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปดนะครับขาดอีกหนึ่งเติมพายแล้วส่วนสองคู่ตัดทิ้งดังนั้นจึงเหลือแค่บวกพายส่วนสองบวกให้หมุนทวนแบ่งข้างบนออกเป็นสองส่วนแล้วเอาแค่หนึ่งส่วนฉะนั้นเดินมาแค่ก้าวเดียวนั่นเองตกข้างบนแน่นอนนะครับตกแกน y ข้างบนตรงนี้นะฉะนั้น x ศูนย์ y หนึ่งเพราะอยู่บนแกน y sin มีค่าเป็นหนึ่ง cos ศูนย์ tan sin ส่วน cos หนึ่งส่วนที่ศูนย์หาค่าไม่ได้ครับต่อไป cosec หนึ่งส่วน sin sin คือหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่ง sec ส่วนกลับของ cos หนึ่งส่วนที่ cos cos เป็นศูนย์หาค่าไม่ได้ cot ส่วนกลับของ tan มันคืออะไรครับอ่ามันเขียนได้สองแบบนะหนึ่งหารด้วย tan คือ infinity กับกับเศษเป็นส่วนของ tan มันคืออขอเขียนใช้สีแดงนะครับนี่นะจะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งขอซูมนะฮะมันคือจากหนึ่งส่วนศูนย์เป็นศูนย์ส่วนด้วยหนึ่ง ศูนย์หารด้วยหนึ่ง ได้ศูนย์ เอาจากตรงนี้นะครับเนี่ย ทีนี้เนี่ยหนึ่งหารด้วย infinity infinity คือจำนวนที่มันมากๆมันเยอะมากๆอย่างเช่นมีเงินบาทหนึ่งแบ่งสองคนก็เหลือห้าสิบตังค์หนึ่งบาทแบ่งสักร้อยคนเอาแบ่งสิบคนน่ะ มีใครอยากได้ไหมได้น้อยอีกเนาะถ้าแบ่งร้อยคนก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบ่งพันก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใกล้ใครอีกลดลงไปเลยแต่ทีนี้ infinity มันคือค่าที่มันมากมหาศาลฉะนั้นหนึ่งหารด้วย หนึ่งหมื่น ล้านคนมีใครอยากได้เงินไหมมีบาทเดียวเนี่ยจะแบ่งกันตั้งขนาดนั้นน่ะ หรือจำนวนใดก็ตามนะครับถ้าเป็นตัวเลขนะครับหารด้วยจำนวนมหาศาล มันก็มีใครอยากได้คำว่าไม่มีใครอยากได้นั่นคือเข้าใกล้ ศูนย์ ก็คือไม่อยากได้ก็คือไม่มีนั่นเองก็คือมันเข้าใกล้ศูนย์มีค่าน้อยมากนะครับ ฉะนั้นมันคือศูนย์ ดังนั้นถ้าเราเจอรูปแบบนี้นะครับ หนึ่งส่วน infinity หรือศูนย์ส่วนหนึ่งบางทีถ้าหนึ่งส่วน infinity แล้วงง ให้ไปใช้รูปก่อนที่มันจะถึง infinity ก็คือหนึ่งส่วนศูนย์ก็ได้ นะครับอ่าโอเคข้อนี้ผ่าน ต่อไปครับ ข้อสี่ ข้อสี่ครับลบสิบเจ็ดพายส่วนสองเป็นลบบ้างอ่าเป็นลบเราก็ทำยังไงอ่าขออนุญาตซูมก่อนนะครับ ซูมตรงนี้เรามาคิดตรงนี้ให้ได้ก่อน เท่ากับลบเอาไว้ข้างหน้าก่อนจัดรูปข้างในให้เป็นจำนวนคละเสียก่อนสองคูณจำนวนใดครับเป็นเลขคู่เข้าใกล้สิบเจ็ดที่สุด สอง แปด สิบหกครับ ได้ สอง แปด สิบหกขาดอีกหนึ่ง บวกเพิ่มอีกหนึ่ง เติมพายแล้วส่วนสอง แปดพายตัดทิ้งคู่พายตัดทิ้ง ต่อไปนำลบเทเข้าลบคูณบวก เป็นลบ ลบพายส่วนสองทิ้งลบต้องตามเข็มลงไปข้างล่างฉะนั้นตกแกน y ข้าง ล่างนะครับ จากนี้มานี่นะเนี่ยแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วนสองส่วนแล้วเอาแค่หนึ่ง เก้าอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนกลับไปทบทวนนะฉะนั้นตกแกน y ข้างล่าง x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่ง sin เป็นลบหนึ่ง cos ศูนย์ tan sin ส่วน cos ลบหนึ่งส่วนศูนย์ตอบศูนย์ ต่อมาครับ cosec ส่วนกลับของทีนี้อีกรูปหนึ่งก็คือเขียนย่อๆนะครับอย่าง อย่างสั้นเลยนะครับแบบกระทัดรัดที่สุด csc นะครับส่วนกลับของ sin หนึ่งส่วนด้วย sin sin คือลบหนึ่ง บวกหารด้วยลบเป็นลบหนึ่งส่วนหนึ่งนิดหนึ่งเป็นลบหนึ่งนะครับ sec ส่วนกลับของ cos หนึ่งหารด้วย cos cos คือศูนย์ หนึ่งส่วนศูนย์หาค่าไม่ได้ cot ส่วนกลับของ tan หนึ่งหารด้วย tan tan เป็นศูนย์หาค่าไม่ได้เช่นกันโอเคนะครับ ข้อนี้ผ่านครับข้อสี่ยังเหลืออีกเยอะครับ ทีนี้ทบทวนการตก quadrant อีกนิดหนึ่งครับเป็นบวก หมุนทวนขึ้นไปข้างบน เดินไปหนึ่งก้าวตก quadrant ที่หนึ่งครับทวนไปหนึ่งก้าว อีกก้าวเดียวถึงครึ่งครับอีกหนึ่งก้าวถึงครึ่งตก quadrant ที่สอง เลยครึ่งไปก้าวเดียวตก quadrant ที่สามและอีกก้าวเดียวจะครบรอบ quadrant ที่สี่ นะครับไปต่อไปตามเข็มบ้างถ้าตามเข็มมันจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับฉะนั้นลงไปข้างล่างหนึ่งก้าวเดินตามไปหนึ่งก้าว ตก quadrant ที่สี่ อีกก้าวเดียวจะถึงครึ่งตรงนี้นะครับอีกก้าวเดียวถึงครึ่งตรงเนี้ยนะครับตก quadrant ที่สามแล้วเลยเลยครึ่งไปก้าวเดียวตก quadrant ที่สองอีกก้าวเดียวครบรอบตก quadrant ที่หนึ่งนะครับ โอเคครับผ่านต่อไป การใช้กฎมือซ้ายนะครับเมื่อกี้ตกแกนตกแกน x แกน y เราผ่านไปแล้วฉะนั้นครูตัดออกเหลือแค่ส่วนมันดูแค่ตัวส่วนมันครับ ตัวส่วนมัน ส่วนหก สามสิบส่วนสี่ สี่สิบห้าส่วนสาม หกสิบเท่านี้เองครับในการนำไปใช้ผ่านครับ ผมพูดเร็วนะฮะฉะนั้นเราก็เรียวเหมือนเดิมครับ sin ซ้าย cos ขวา tan root ซ้ายส่วน root ขวาเหมือนเดิม ผ่านครับ แบบที่สามครับตก quadrant นะครับ ตก quadrant ก็จะมีส่วนสามส่วนสี่และส่วนหกเท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อห้า สองพายส่วนสามเป็นบวกบวกให้หมุนทวน แบ่งข้างบนออกเป็นสามส่วนแล้วเขาเอาสองส่วนสองเกือบถึงสามอีกเก้าอีกเก้าเดียวถึงครึ่ง อีกเก้าเดียวถึงครึ่งนั่นคือตก quadrant ที่ สองครับ quadrant ที่สอง ขอใส่ประจุไปเลยครับ x ลบ y บวกครับนี่นะ ดังนั้น sin จึงมีค่าเป็น ประจุ บวก cos ลบ tan sin ส่วน cos เครื่องหมายต่างกันเป็นลบ ส่วนสาม ส่วนสาม หกสิบองศา ศูนย์ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบอ่า sin ซ้ายสามนิ้วได้มาเลยครับ รูทสามส่วนสอง cos หนึ่งนิ้ว ส่วนสองเพราะหนึ่งสองรูทที่หนึ่งนะต่อไป tan เศษ sin ส่วนด้วยเศษ cos ครับ ก็จะได้กลายเป็นรูทสามส่วนหนึ่งได้รูทสามฉะนั้น sin จึงเป็นรูทสามส่วนสอง cos ลบหนึ่งส่วนสองและ tan ลบรูทสามทีนี้สังเกตดีๆในการนำไปใช้นะครับประจุของมันตัวนี้นะครับ ดูดีๆ เพื่อจะได้หาค่าส่วนกลับของมันต้องระวังมาดูฮะ ปึ๊บ โคเซกส่วนกลับของไซน์ มันคือหนึ่งหารด้วยไซน์บอกวิธีตรง ก่อนเนาะครูขอบอกวิธีตรงก่อน วิธีตรงนะครับคือ ขอลบนะครับ จากตรงนี้นะฮะมันคือหนึ่งหารด้วย sin sin คือ รูทสามส่วนสอง ทีนี้หนึ่งตั้งไว้เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วนรูทสาม ฉะนั้นจึงกลายเป็นสองส่วนรูทสามวิธีลัดกลับเศษเป็นส่วนได้เลยเอ้า ดังนั้นก็จะได้กลายเป็น สองส่วนรูทสามเอ้าตัวส่วนติดก้นหนูก็เอามาติดรูทสามก็นำรูทสามคูณทั้งเศษและส่วนแต่ว่า ในการหาในคลิปนี้ครูจะมาหาแค่นี้ถ้าหากเราอยากหาค่าให้มันสวยอีกต้องทำแบบนี้คือ นำรูทสามคูณทั้งเศษและส่วนแต่เวลาตอบที่แรกหนูตอบอย่างนี้ครูก็ให้คะแนนแล้วนะครับหากรู้จะจัดรูปมาต่ออีกก็ได้ครับได้เหมือนเดิมถ้าสมมุติคะแนนเต็มหนึ่งก็ได้หนึ่งคะแนนเหมือนเดิมครับนะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น สองรูทสามส่วนสามนะครับเท่านี้อ่าต่อไป cos ครับ cos ทีนี้มันคือหนึ่งหารด้วย หนึ่งหารด้วยลบหนึ่งส่วน สอง ฉะนั้นข้อควรระวังทีนี้แหละมันเป็นเครื่องหมายลบนะครับนักเรียน อ่ากูขอลบนิดนึงครับไม่สวยฮะ หนึ่งหารด้วยลบหนึ่งส่วนสอง บวกหารด้วยลบมันจะเป็นลบครับ กลับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วนหนึ่ง สองส่วนหนึ่งก็คือสองนั่นเอง เอาฉะนั้นเวลานำไปใช้จริงๆนะฮะทีนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกก็เป็นบวกมันเป็นลบ ในตรงนี้นะครับระวังยังไง ก็ถ้ามันเป็นลบเราก็เอามาใส่ไปเลยเป็นลบแล้วกลับเศษเป็นส่วนครับ เครื่องหมายจะเหมือนค่าของไซน์กับ cos นะครับโอเคไหมดังนั้นก็ไปได้เลย ดังนั้น tan ของเราเป็นลบใช่ไหมก็เป็นลบครับ รูทสาม ก็เป็น cot คือส่วนกลับของ tan ก็หนึ่งหารด้วยรูทสามรูทสามก็คือนี่ครับ หนึ่งหารด้วย tan tan คือรูทสามหรือความจริงเนี่ยจากตัวนี้มันคือรูทสามรูทสามมีส่วนเป็นหนึ่งก็กลับเศษเป็นส่วนเป็นหนึ่งส่วนรูทสามก็ได้นะครับ อ่าโอเคครูไปเร็วอยู่นะฮะดังนั้นเราก็กลับไปฟังบ่อยๆแล้วกันเนาะ ต่อไปครับข้อหกครับ เซตาเท่ากับลบสามพายส่วนสี่ทีนี้ลบต้องหมุนตามเข็มหมุนตามเข็มนะครับสู้ ตามเข็มนะครับลบใส่ไว้ข้างหน้าก่อน เอาไม่ไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับอ่าโอเคทั้งทำได้เลยนะ ลบสามพายส่วนสี่อยู่มันหมุนตามเข็มครับงั้นเราต้องแบ่งข้างล่างให้เป็นสี่ส่วนก่อนล่างสี่ส่วนเขาเอาสาม สามเกือบถึงสี่อีกเก้าเดียวถึงครึ่งอีกเก้าเดียวถึงครึ่งลงข้างล่างไปนะงั้นยังไม่ถึงครึ่งเนี่ยอีกเก้าเดียวฉะนั้นตก quadrant ที่ สาม เครื่องหมายเป็นลบทั้งคู่ งั้นก็จะได้ตรงนี้ครับนักเรียน quadrant ที่สาม sin ลบลบครับ cos ก็ลบเหมือนกัน tan อ้าวเครื่องหมายเหมือนกันกลายเป็นบวกครับ ส่วนอะไรครับอุ้ยส่วนสี่ส่วนสี่ง่ายมากเลยรอมานานแล้วนะครับฉะนั้นกลายเป็นรูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสองก็ไซน์กับ cos เท่ากันจึงกลายเป็นหนึ่ง โคเซกส่วนกลับของไซน์ไซน์มันเป็นลบใช่ไหม ไซน์มันเป็นลบ ก็เอามาเลยคือเครื่องหมายลบนี่แหละนะครับ ก็เป็นลบกับเศษเป็นส่วนสองส่วน รูทสอง อ่ะเดี๋ยวขอเขียนรูทสองงามๆก่อนนะ แต่ทีนี้ตัวส่วนติดกลนฉะนั้นนำรูทสองคูณทั้งเศษและส่วนเชื่อว่าพวกเราทำได้ไปทำต่อครับ อ่ะทำให้เห็นก็ได้อ่ะ งั้นก็คูณด้วยรูทสองครับทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่าไหร่เขาเขียนข้างบน มันเป็นลบเนาะ สองเศษคูณเศษครับส่วนคูณส่วนรูทสองคูณรูทสองกลายเป็นสอง ตัดปุ๊บตัดปุ๊บเหลือแค่อะไรครับ ลบ รูทสอง เท่านั้นเองนะครับ ต่อมา sec ครับ sec ส่วนกลับของ cos มันเป็นลบนี่อ่ะเครื่องหมายเป็นลบก็ใส่ลบไปได้เลยกับเศษเป็นส่วน สองส่วนรูทสองครับ สักครู่นะครูครูรีบเกินไปนะฮะเห็นนะ มันสิบงามเลยวันนี้ อ่ะต่อไป cos ส่วนกลับของ tan มันเป็นบวกก็ได้บวกครับ หนึ่งส่วนหนึ่ง ก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับอ่ะต่อมาหรือใครจะมองอ่ะอยู่ที่ความสามารถแล้วแหละค่าไปเลยเนาะได้แล้วแหละประมาณนี้แหละง่ายๆนะครับ ต่อไปข้อเจ็ดเซตาเท่ากับสามสิบห้าพายส่วนหกทีนี้เกิดรอบแน่นอนหก สอง สิบสองตัวส่วนเนี่ยสองเท่าก็คือสิบสอง หนึ่งรอบคือสิบสองฉะนั้นเกินสิบสองไปฉะนั้นต้องทำให้เป็นจำนวนคละมาทดครับ ข้างบนแล้วกัน อ่ะหกคูณจำนวนใดที่เป็นเลขคู่และเข้าใกล้สามสิบห้าที่สุดหก หก สามสิบหกครับได้หกเติมพาย ได้หกเติมพายหก หก สามสิบหกเกินไปลบออกหนึ่งครับ เติมพายได้ส่วนคงเดิมคือหก คู่ตัดทิ้งครับ จึงเหลือแค่เท่าไหร่ครับ ลบพายส่วนหก อยู่ใน quadrant ใดครับทีนี้ ลบหมุนตามเดินตามเข็มไปแค่ก้าวเดียวงั้นตก quadrant ที่สี่ x บวก y ลบ quadrant นี้นะ sin เป็นลบ cos เป็นบวก tan เป็นลบอ่า นะครับต่อมาครับ ส่วนสาม ส่วนสาม หกสิบองศา ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ไซน์ซ้ายสามนิ้ว จึงกลายเป็นรูทสาม ส่วนสองอันนี้เป็น cos เป็นหนึ่งส่วนสองและ tan เป็นรูทสามส่วนหนึ่งกลายเป็น ลบรูท สามนะครับ อ่าลบรูทสามต่อไป cosec ส่วนกลับของ sin มันเป็นลบก็ลบ กับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วน รูทสาม นะครับ เขียนได้สวยต้องเครื่องหมายลบต้องอยู่ตรงนี้นะลูกนะ เครื่องหมายลบต้องอยู่ตรง นี้ อ่าตรงเศษส่วนพอดีนะครับถึงจะสวย ถูกต้องตามหลักการนะครับต่อไป sec ส่วนกลับของ cos มันเป็นบวกก็ได้บวกครับ หนึ่งส่วนสองกับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วนหนึ่งก็คือสองนั่นเอง cot ส่วนกลับของ tan มันเป็นลบก็ได้ลบ รูทสามส่วนหนึ่งความจริงมีส่วนเป็นหนึ่งนะกับเศษเป็นส่วนเป็น หนึ่งส่วนด้วยรูทสามครับ โอเคข้อนี้ผ่านครับ ต่อไปข้อแปด ข้อแปดนะครับ เซตาเท่ากับลบสามสิบห้าพายส่วนสามเป็นลบปุ๊บ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากลบก็อยู่ลบเฉยๆกันอยู่ข้างนอกก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ามานะครับฉะนั้นข้างในเขาจัดการกันก่อนสามคูณจำนวนใดที่เป็นเลขคู่เข้าใกล้สามสิบห้า สาม แปด ยี่สิบสี่ สามสิบคูณสามสิบ สามสิบสองเป็นสามสิบหกงั้นสิบสองครับ เติมพาย สิบสอง สาม สามสิบหกเกินไปลบออกหนึ่ง เติมพายแล้วส่วนของเดิมคือสาม ตัดทิ้ง ลบเทเข้าลบคูณลบเป็นบวกบวกเท่าไหร่ครับ พายส่วนสาม อ่าเนี่ยนะลบยังไงเนี่ยนะลบคูณลบตัวนี้นะลูกนะ ต่อไป พายส่วนสามมันตก quadrant ใด เป็นบวกให้หมุนทวนขึ้นไปข้างบน หนึ่งเก้านะ อ่าเห็นตั้งแต่แรกนะหนึ่งเก้านะฉะนั้นคือ quadrant ที่หนึ่งนะครับ บวกทั้งคู่จิ้งจกทักครับแสดงว่าจะถูกหวยนะครับเนี่ย อ่ะสักครู่ครับไม่เห็นอ่า ฉะนั้นไซน์จึงมีอ่า quadrant ที่หนึ่งไซน์มีประจุเป็นบวก cos บวก tan ก็บวก ไซน์ส่วนสาม ส่วนสามครับ หกสิบองศา ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบไซน์ซ้ายสามนิ้ว รูทสาม ส่วนสอง หนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนหนึ่งก็ รูทสามครับ ต่อไปโคเซกครับส่วนกลับของไซน์มันเป็นบวกก็ได้บวกครับงั้นครูไม่เขียนเครื่องหมายแล้วนะนะครับ สองส่วน รูทสาม หนึ่งส่วนสองเป็นสองส่วนหนึ่งรูทสามส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งส่วน ต่อไปข้อเก้าครับ ลุยเลย เซตาเท่ากับสี่สิบห้าพายส่วนสี่ สี่สิบห้าอ้าว เยอะไปทำเป็นจำนวนคละ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่นะครับ อ่า สี่สิบสี่ขาดไปอีกหนึ่ง เติมพายแล้วส่วนของเดิมคือสี่อันนี้ตัดทิ้ง เอาเอาสิบเอ็ดไม่ได้ครับขออภัยโอ้ติหลงเจ้าของตัวนี้ครับ อาจจะหลงตัวเองนะครับ งั้นก็สี่คูณ สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปด ถ้าสี่คูณสิบเป็นสี่สิบอ่ะสี่สิบแปดใกล้กว่าเนาะ สี่สิบแปดลบออกสามเติมพายส่วนคงเดิมคือสี่ อ่าสิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปดเกินนะต้องลบออกสาม อันนี้ก็ตัดทิ้งได้นะเมื่อกี้เป็นขี้ตัดไม่ได้นะลูก นะครับ ต่อมาลบสามพายส่วนสี่ ลบหมุนตามหมุนไปข้างล่างก่อนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนแล้วเอาสาม สามเกือบถึงสี่เกือบถึงครึ่งฉะนั้นตก quadrant ที่ สามครับ นะ อยู่นี่นะ ลบทั้งคู่แทนจึงเป็นบวก ส่วนสี่ง่ายมากเลยครับโอ้โหเฝ้ารอมานานเหมือนกันครับเนี่ย รูทสองส่วนสองครับ รูทสองส่วนสองครับรีบตอบครับจำได้ครับ ตัวเองส่วนตัวเองครับได้หนึ่งโคเซกครับ ลบ สองส่วนรูทสองครับกับเศษไปส่วนนะ ลบ สองส่วน รูทสอง cos นี่หนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไปข้อสิบครับ เซตาเท่ากับลบห้าสิบเก้าพายส่วนหกนะครับ ลบห้าสิบเก้าพายส่วนหก ก็เป็นลบปุ๊บซูมหน่อยครับ ลบก็อยู่ข้างนอกอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ หกคูณจำนวนใดเลขคู่เข้าใกล้ห้าสิบเก้า หก สิบเป็นหกสิบอ้าวสิบไง เติมพาย สิบเกินไปหนึ่ง หกสิบเกินไปหนึ่ง ลบออกหนึ่งครับ ลบออกหนึ่ง เติมพายส่วนของเดิมคือหก คู่ตัดทิ้ง ลบคูณเข้าครับลบคูณลบจึงกลายเป็น บวกครับ พายส่วนหก อยู่ใน quadrant ใดครับอืมทำไมยิ่งรีบมันไม่ค่อยสวยนะฮะ พายส่วนหกเป็นบวกให้หมุนทวนขึ้นไปข้างบนเก้าเดียวตก quadrant ที่หนึ่งครับบวกทั้งคู่นะครับ ปึ้งอยู่นี่นะครับ quadrant ที่หนึ่ง บวกทั้งคู่ครับ บวกหมดเลยซ้ายส่วนหก สามสิบองศาอ่าตัวนี้นะครับส่วนหก สามสิบองศาศูนย์ สามสิบไซน์หนึ่งนิ้ว หนึ่งส่วนสอง cos ก็จะเป็นหนึ่งบวกอีกสามนิ้ว ก็จะเป็น root สามส่วนสอง หนึ่งส่วนด้วย square root สามที่ถูกต้องต้องบอกว่า square root นะครับบางทีครูพูดว่า root นะครับมันง่ายนะครับ root root นะครับ ก็ไม่ควรใช้นะครับแนะนำวิธีที่ถูกต้องก็คือ square root นะครับ ต่อไป cosec ครับ Cosec ส่วนกลับของ sin มันเป็นบวกเนาะก็กลับเศษส่วนเลยนะครับก็เป็นสองส่วนหนึ่งได้สอง อันนี้ก็กลายเป็นสองส่วนด้วย root สามครับ และ root สามส่วนหนึ่งจากหนึ่งส่วน root สามเป็น root สามส่วนหนึ่งก็คือ square root สามนะครับ ไปสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด หกสิบสองพายส่วนสาม อ่า ซูม อันนี้ไม่มีลบง่ายอยู่ สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสามถ้าสามศูนย์ล่ะสามคูณยี่สิบได้หกสิบอ่าสามคูณยี่สิบได้หกสิบใช่ไหมฮะก็เป็น ยี่สิบนะ เติมพายครับ หกสิบขาดไปอีกสองขาดไปอีกสองต้องบวกเพิ่มอีกสองครับ ก็จะเติมพายและส่วนคงเดิมคือสามตัวนี้ก็ตัดทิ้งครับคู่พาย ก็จะได้เท่ากับสองพายส่วนสามครับ ตก quadrant ใดครับ บวกให้หมุนทวนแบ่งทั้งหมดเป็นสามส่วนสองเกือบถึงสามอีกเก้าเดียวถึงครึ่งฉะนั้นตก quadrant ที่สองครับ x ลบ y บวก ปึ๊บ sin บวก cos ลบ tan เครื่องหมายต่างกันเป็นลบส่วนสามเหมือนเดิมครับส่วนสามเอาตรงนี้นะส่วนสามตรงนี้นะครับหลัง ถ้าบางทีมันไม่มี มันมีสามารถตัดทอนได้นะหนูต้องตัดทอนก่อนนะครับ ถ้าไม่ตัดทอนแล้วมันจะเป็นส่วนคงเดิมที่ใช้ไม่ได้มันจะไม่ไม่มีค่าเท่ามันค่ามันจะไม่เท่ากันนะครับนักเรียนต้องเป็นส่วนที่หลังจากการตัดทอนแล้วเท่านั้นนะครับ ต่อมาส่วนสามส่วนสาม หกสิบองศาศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ซ้ายซ้ายสามนิ้ว root สามส่วนสองและ cos หนึ่งนิ้วหนึ่งส่วนสองและ tan root สามส่วนหนึ่ง ได้ square root สาม จึงกลายเป็นลบนะครับ sin บวก cos ลบ tan ลบตามนั้นเลย cosec ส่วนกลับของ sin มันเป็นบวกใช่ไหมก็ไม่เขียนเครื่องหมายนะกลับเศษตัวส่วนได้เลยครับ สองส่วน square root สามเป็นลบก็ได้ลบหนึ่งส่วนสองก็เป็นสองส่วนหนึ่งก็คือลบสอง ลบ root สามนะครับก็เป็นลบ root สามส่วนหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วน root สามครับเอา square root สาม ต่อไปสิบสอง เซตาเท่ากับลบสามสิบสามพายส่วนสี่ซูมปุ๊บนะครับ ลบรอข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาสี่คูณจำนวนใดครับเข้าที่เป็นเลขคู่เข้าใกล้สามสิบสาม สี่ แปด สามสิบสองครับเจอแล้วปุ๊บได้แปดเติมพายสามสิบสองขาดไปหนึ่ง ก็บวกอีกหนึ่ง เติมพายแล้วส่วนคงเดิมคือสี่คู่พายตัดทิ้งเอาลบคูณเข้าครับ ลบคูณบวกเป็น ลบครับ พายส่วนสี่ ทีนี้มาดูครับว่าลบพายส่วนสี่ของเรา อยู่ใน quadrant ใดครับ เป็นลบให้หมุนตามลงแบ่งแบ่งล่างออกเป็นสี่ส่วนแล้วเดินไปแค่ก้าวเดียวตก quadrant ที่สี่เดินไปก้าวเดียว ฉะนั้น x บวก y ลบปุ๊บ ปึ้ง sin เป็นลบ cos เป็นบวกเครื่องหมายต่างกัน tan เป็นลบส่วนสี่ง่ายมากเลยครับรอมานาน อ่านะครับ ส่วนสี่ง่ายมากเลยนะครับ กลายเป็นตัวเองส่วนตัวเองได้หนึ่งครับลบหนึ่ง ต่อมาครับ cosec ส่วนกลับของ sin มันเป็นลบก็ได้ลบครับกับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วน root สอง sec ส่วนกลับของ cos cos มันเป็นบวกมันก็ได้บวกครับหรือใครจะไม่เขียนเครื่องหมายก็ไม่เป็นไร สองส่วน root สอง และ cot ของเรา tan เป็นลบใช่ไหมก็ได้ลบครับหนึ่งส่วนหนึ่งก็หนึ่งนะครับโอเค เก่งแล้ว เดี๋ยวกี่ข้อเนาะลูก เอ้าหมดแล้วครับนักเรียน ครูนึกว่ามีสิบสามข้อนะครับที่ครูทำ คลิปได้จบลงแล้วขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนนะครับ มาเป็นคนรักตัวเลขด้วยกัน ก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆมานำเสนอในคราวหน้าสำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ